ามงดงามของโลกจะดึงเราออกไป เพราะโลกนี้มันงดงามสำหรับผู้ยังไม่เข้าใจ เหมือนกับวัยหนุ่มสาวนี่นะมันงดงามสำหรับผู้ยังหลงอยู่ แต่มันเป็นของน่าเบื่อสำหรับผู้ที่รู้แล้ว ผู้ที่ท่านรู้ท่านเห็นแล้วท่านก็มองแล้วมันก็น่าเบื่อ เห็นโทษเห็นภัยของความเป็นหนุ่มสาวของความสวยความงาม จึงละกามเสียได้ ถ้าเรายังไม่เห็นนี่เราละไม่ได้นะมันสวยจริงนะ มันสวยจริงมันงามจริง มันสุขจริง นะ ออกจากมันไม่ได้ พอเรารู้จักมันแล้วเห็นมันแล้ว เบื่อมันแล้วมันจึงจะอยู่เหนือมันได้ นะมันจึงจะมาล่อลวงเราออกไปไม่ได้ นะ เหมือนกับเด็กที่เขาพอใจเล่นของเล่น ผู้ใหญ่จะว่ายังไงก็ตามเด็กเขาเล่นสนุกจริงๆของเขา แต่วันใดเราโตเราก็เลิกเล่นเอง ผู้ที่เห็นธรรมเหมือนกัน ผู้ที่เห็นธรรมนี่ท่านเรียกว่า คนแก่นะ ผู้ที่มีธรรมแล้วท่านเรียกว่าคนแก่ในศาสนานี่ท่านเรียกว่าคนแก่ นะจะมีอายุน้อยก็ตามท่านเรียกว่าคนแก่ นะแก่ด้วยธรรม นะ แต่ถ้าอายุจะร้อยปีก็ตาม ถ้ายังไม่เข้าใจธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่ายังเป็นเด็ก พ่อยังร้องไห้ยังหัวเราะร้องไห้ไปตามกระแสโลก เหมือนกับเด็กน้อย แต่ผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว กับมีใจที่ตั้งมั่นเยือกเย็นเป็นอิสระเหมือนกับคนแก่ นะ สมัยก่อนนี้ บวชแค่วันเดียวก็เหมือนกับพระบวชแปดสิบพรรษาเพราะงั้น นะ พ่อทรงศีลทรงธรรมทรงอรรถทรงธรรมทรงภูมินะ นะ ผู้ที่ท่านมีศีลมีธรรมเนี่ยบวชวันเดียวก็เหมือนกับพระเถระ ร้อยพรรษาแล้ว ความงดงามแห่งจริยาวัตรคำพูดคำจากิริยาท่าทางสติปัญญา เต็มภูมิจิตภูมิใจแล้วนะ เราเหมือนกันนี่ถ้าเราแก่ด้วยศีลด้วยธรรมเราก็งดงามใน เส้นทางนี้นะ นะ เป็นคนแก่เป็นคนใหญ่ท่านเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ ในโลก นะ พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระนาคามีพระอรหันต์ ท่านเรียกว่าสัตว์ใหญ่ นะ สัตว์ใหญ่ เป็นสัตว์อาชาใน นะ พระอริยเจ้าท่านเรียกว่า อาชาไนย เหมือนม้าที่ประเสริฐเรียกว่าม้าอาชาไนย ช้างที่ประเสริฐเรียกว่าช้างอาชาไนย บุคคลที่ประเสริฐก็เรียกว่าบุคคลอาชาไนย นะ เรามาประพฤติปฏิบัติให้เป็นผู้ประเสริฐผู้เลิศ ด้วยความไม่มีกิเลส นะ ไม่ได้ประเสริฐเพราะวิเศษประเสริฐเพราะไม่มีกิเลส